ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราลง base makeup กันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าเนียนอ่องตองเลยนะคะ base makeup ในวันนี้ยังไม่ได้ทำการตัดต่อคลิปยังไม่ได้ทำการรีวิวอัดคลิปอะไรนะคะ ก็อยู่ในช่วงทดลองใช้ก็ถือว่าเป็นรองพื้นที่ดีเลยค่ะ ช่วงนี้คือใช้รองพื้นบ่อยนะ แต่วันนี้เราไม่ได้มารีวิวรองพื้น แต่ว่าจะมารีวิว eyeshadow นั่นเองนะคะ ก็เป็น eyeshadow ที่ถูกและดีนะคะ และเป็น eyeshadow ที่ปาล์มใช้ในคลิป My Favorite นะคะ ชื่นชอบชวนเสียตังค์ในเดือนมกราคมปี 2564 นั่นเองนะคะ ราคาถูกมากนะคะ แค่เพียง 40 บาทเท่านั้น ถ้าใครดูฮอก็น่าจะจำได้นะคะ สิ่งที่ปาล์มจะมารีวิวในวันนี้ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ อันนี้คือ eyeshadow จากแบรนด์ Magic Nation นั่นเองนะคะ สีที่ปาล์มซื้อเนี่ย เขาไม่ได้บอกนะคะ แต่ว่าราคาที่ติดอยู่ข้างหลังเลยก็คือ 40 บาทนะคะ ซื้อจากร้านคุณหน่อยนะคะ ร้านคุณหน่อยปาล์มลิงก์ให้ดูที่ description box ทุกๆคลิปเลยนะคะ เวลาปาล์มพูดว่าร้านคุณหน่อยทุกคนเลื่อนลงไปดูได้เลยนะคะ เพราะว่าปาล์มจะบอกทุกครั้งถ้าเกิดซื้อที่ร้านคุณหน่อยเนี่ย มันจะมีลิงก์อยู่แล้วร้านพี่มุกร้านคุณหน่อยร้านคุณโสภิดาร้านน้องบีสอะไรอย่างเงี้ยมันจะลิงก์ซึ่งเป็นร้านที่ซื้อประจำนะคะ ฉะนั้นเลื่อนลงไปอ่านไลน์คอนแทคเลนส์ใส่อะไรก็เลื่อนลงไปอ่านเพราะว่ามีบอกแล้วนะคะยกเว้นเครื่องสำอางเพราะบางทีเนี่ยจำไม่ได้นะคะ ก็ปะเดี๋ยวไปดูสี swatch กันก่อนเลยนะคะ คือสี swatch เนี่ยก็เป็นโทนแบบว่าน้ำตาลส้มอะไรเงี้ยมี glitter ให้มาด้วยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเขามีทั้งหมดไอชคือ 9 หลุมนะคะ 9 สี ซึ่งเป็นสีที่แบบว่าเป็นงานบุญและงานบาปได้นะคะ ใช้ได้ในทุกๆโอกาสเลยนะ เอาจริงๆคือแบบว่าประมาณ 3 สีเนี่ยก็จะใช้แบบ everyday look ได้ ถ้าจะมาแบบว่า glitter ความน้ำตาลก็จะเป็นความแบบว่า smoky eye ขึ้นมานะคะ จริงๆตัวเนี้ยใช้งานได้ทุกลุคเป็นงานแบบไปเรียนก็ได้ค่ะ ไปทำงานหรือว่าไปงานปาร์ตี้อะไรก็ได้ คือรังสรรค์ได้หมดนะคะ อันนี้คือแบบว่าก็ซื้อมาเพราะว่ามันถูก <laughs> ถ้าใครดูหอก็จะรู้ว่าปั๊มซื้อเพราะว่ามันถูก 40 บาทได้มาตั้ง 9 ช่อง ใครไม่ซื้อ ฉันซื้ออะไรเงี้ย กับอีกอันนึง eyeshadow single eyeshadow อันละ 30 บาท อันนี้ 9 สี 40 บาทอะไรเงี้ยจำได้ถ้าเกิดว่าใครดูฮอตอนนั้นก็จะแบบโอ๊ยนะเราก็บ่นอยู่ช่วงนึงแต่ทีนี้ตอนแรกเราคิดในใจว่ามันจะดีหรือเปล่าวะ เพราะว่าเราไม่เคยใช้ยี่ห้อ Magic Nation มาก่อนเลย แต่ว่าพอใช้แล้ว เฮ้ย มันได้อยู่ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องลง eye primer ก็มีความสวยฟริ้งมากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะมา create look กันจะเป็นลุคที่เป็นความแบบน้ำตาล อมส้ม smoky หน่อยๆนะคะ ก็คือแบบว่าง่ายๆ easy อีกแล้วก็แต่ว่าก็ใช้เวลาในการ blend นานนิดนึงปะเดี๋ยวเราไปแต่งตากันเลยดีกว่าค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งตากันเลยดีกว่านะคะปามจะใช้เป็นอันนี้นะคะเป็นแปรงจาก Real Technique ซึ่งเป็น my favorite ในเดือนนี้นะคะ ก็คืออะไรน่าจะเป็น Deluxe Crease Brush นะคะ เริ่มแรกปามใช้เป็นสีอันนี้ก่อนนะคะ มันจะเป็นสีเหลืองเลยนะคะปามไม่ได้ลง eye primer นะคะ สีก็จะมีความค่อนข้างชัดเจน มันจะลงแบบเกลี่ยสูงแล้วก็ blend ไปแบบซ้ายขวาแบบ blend ไปมั่วๆเลย แค่เหมือนแบบให้มันเป็น transition color เท่านั้นนะคะ ก็เกลี่ยไปเลยนะคะ ถ้าใครหนังตามันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลัวตกร่องก็แนะนำให้ใช้ eye primer แต่ว่าเราไม่มี eye primer เลยนะตอนนี้นะคะ ค่อยๆจิ้มแล้วก็ค่อยๆเหมือนแบบ blend blend ลงที่ตานะคะ มันจะเกลี่ยสูงมาก คือจะเกลี่ยไปถึงเกือบคิ้วเลยอะ่ะเอาจริงๆคือถึงฐานคิ้วเลย เพราะว่าเวลาปามแบบลืมตาหรืออะไรอย่างเงี้ยกระพริบตา สีตามันจะหายนะคะ เป็นสี transition color ที่แบบมีความนวลกรุบนะคะ เป็นสีแบบเหลืองอะเนอะนะคะ เสร็จแล้วปามใช้สีนี้ค่ะ เป็นชมพู น้ำตาล เป็นความนวลกรุบอีกเหมือนกันนะคะ ก็ใช้กับแปรงเดิมนี่แหละ แล้วก็ลงช่วงแบบ รอยพับเปลือกตาไม่ขึ้นสูงเหมือนสีเหลืองแรกแล้วนะคะ ก็จะช่วงรอยพับเปลือกตา แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยให้มันมีความละมุนตุ้นๆนะคะ หลายๆคนอาจจะแบบสังเกตมันแตกต่างกันยังไง มันแตกต่างแก มันจะดูแบบเฮ้ยมีชั้นเชิงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ค่อยๆแบบลงไปมันลงอย่างนี้จริงๆนะ คือแบบ มันจะมีความเหมือนละมุน มันมีความนวล มันมีความเอ๊ะสีอะไรยังไง เพราะว่าด้วยความที่มันมีความแบบหลายสีในชั้นตาของเราอะนะคะ มันจะเป็นความแบบเกลี่ย ก็ศิลปะเนาะ ก็เกลี่ยไปเถอะไม่เป็นไรหรอกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ลงด้วยสีส้มนี้เลยนะคะ ที่มีดอกอะไรเนี่ย ดอกทานตะวันหรือพระอาทิตย์นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จิ้มด้วยแปรงเดิม ปามชอบใช้แปรงเดิมนะ เพราะเป็นคนประหยัดแปรงก็จะ ลงไปช่วงคัดเบ้าตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ นี่ คือแปรงอันนี้มันดีตรงที่มันเป็น crease ใช่ไหมฉะนั้นเวลามันกดลงอย่างเงี้ย แล้วมันก็ หมุนซ้ายวนขวา คือมันก็จะได้ความแบบบล็อกตาของเรา เพราะว่ากระดูกเรามันอยู่ตรงเนี้ย มันก็จะได้ความบล็อกตาของเราเรียบร้อยนะคะ นี่เห็นปะก็สังเกตว่าสั้นข้างนี้มันจะดูข้างขวาปามนะ มันจะดูเข้มขึ้น ค่อยๆแบบ blend blend ไปนะคะ อย่าแบบจิ้มเยอะ แล้วแต่อีกอย่าง อันนี้สี pigment คือชัดก็จริง แต่ก็ไม่ได้แน่นแบบเกลี่ยยาก ถือว่าโอเคเลยนะคะ เกลี่ยง่ายแล้ว blend ดี แล้วก็สีค่อนข้างที่จะมีความแบบชัดเจนเป็นอย่างดีนะคะ อาจจะไม่ได้แบบโบ๊ะบะชัดเจนแบบอู้ว้าวอะไรเงี้ย แต่ถือว่าทำได้ดีเลยค่ะ 40 บาทนะคะ แล้วก็จะใช้แปรงพุ่มประมาณนี้นะคะ แตะสีน้ำตาลเข้มที่มีใน palette นะคะ เพื่อมาเจาะ บล็อกตาให้มันแบบมีความแบบเข้มแน่นนะคะ ชอบความเข้มประมาณไหนจัดไปเลยนะคะปามชอบความเข้มๆเพราะปามรู้สึกว่าอยากจะได้ความ smoky มันก็จะแตะทีละนิดแล้วก็ blend นะคะค่อยๆค่อยๆจิ้มแล้วก็ blend blend เกลี่ยๆไปอย่าเพิ่งแบบ1 2 3ไปเลยอะไรเงี้ยมันอาจจะควบคุมยากนิดนึง ถ้าเสร็จก็หาแปรงพุ่มใหญ่ๆนะคะติดแป้งนิดนึงมาปัดปัดอกนะจ๊ะปาล์มใช้แปรงพุ่มแบบนี้นะคะแตะกับสีเหลืองกับสีชมพูแรกที่เราลงเป็น transition color มา blend ช่วง เขาเรียกว่าอะไรโหนกคิ้วช่วงนี้นะคะ มันจะได้มีความละมุนมากขึ้นนะ คือเนื่องจากว่ามันเป็น smoky อ่ะพูดเลยว่าปาล์มรู้สึกว่ามันยากอ่ะนะ คือ smoky มันยากตรงที่มันต้องค่อยๆ blend blend เกลี่ยๆเป็นชั้นอะไรเงี้ยส่วนพวกงานผิวอย่างเงี้ยก็คือยากตรงที่จะทำยังไงให้แบบแต่งหน้าเยอะโดยที่ดูไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแตกต่างยากกันไปแต่ละแบบแต่ละ makeup อะเนาะถ้า smoky eye มันก็ยากตรงที่จะเกลี่ยยังไงให้มันดูแบบดูไม่เป็นขั้นวะอะไรเงี้ยซึ่งมันยากมากแล้วปาล์มเนี่ยไม่ได้แต่งหน้าแน่นๆแบบนี้มานานมากแล้วเนาะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้อีฉันด้วยนะคะ จะใช้คอนซีลเลอร์หรือรองพื้นก็ได้ปาล์มเลือกใช้เป็นรองพื้นมิสโรสอันนี้นะคะซึ่งก็อยู่บนหน้าปาล์มนี่แหละนะคะ จะมาทำ crease นะคะก็ปั๊มลงมาที่หลังมือแล้วก็หาแปรงลักษณะแบบนี้นะคะมันเป็นแปรงแบบ เขาเรียกว่าแปรงอะไรวะแปรงแบบ smudge brush อะไรประมาณนี้แหละนะคะเอามาลงช่วง ตาที่เราจะลงสี shimmer นะก็ลงไปก่อนอย่างเงี้ย หลังจากที่เราใช้คอนซีลเลอร์ในการทำ crease ประมาณนี้แล้วนะคะปั๊มแบบ fast forward นะเพราะว่ามันใช้ระยะเวลาในการนานนะคะก็จะมาใช้สีนี้นะคะเป็นสีทองทองนะคะกับแปรงที่มันมีความแบบ ฟูๆนิดนึงแล้วก็จิกสีได้ค่อนข้างจะดีนะคะก็เอามาแปะลงเลยนะคะที่ เปลือกตาที่เราเว้นว่างไว้นะคะสีก็จะมีความสวยมากมันจะเป็นความสีทอง shimmer ประกายทองซึ่ง คือเป็นสีทองอ่ะสวยแต่แบบไม่ได้ทองจ๋า มันยังมีความเหมือนติด copper copper หน่อยๆนะ ก่อนอื่นคือ tap ไปก่อน tap อย่างนี้นะคะแล้วค่อยๆแบบวนซ้ายวนขวานะคะ แล้วก็กลับมาที่สีส้มและสีน้ำตาลโดยการที่ผสมกันไปเลยนะคะมันจะได้แบบนวลๆขี้เกียจมา แบบทีละนิดก็คัดลงไปอีกนะคะเพื่อให้มันมีความแบบชัดเจนวันนี้เราจะแบบ smoky eye นะเสร็จเรียบร้อยมา glitter กันค่ะนะคะเราใช้กับแปรงนี่แหละอันนี้มันจะเป็น glitter แบบเม็ดที่ค่อนข้างที่จะมีความใหญ่นิดนึงอะนะก็เคาะออกนะคะเสร็จแล้วค่อยๆแบบแพ็คลงเบาๆเอาแค่เหมือนแบบติดๆก็พอนะคะไม่ต้องแบบให้มันดู เยอะเกินไปเนี่ยเห็นไหมแต่ว่ามันเกล็ดใหญ่สังเกตเลยว่ามันมีความแบบเกล็ดใหญ่มากนะคะ ใช้แปรงฟูๆแบบนี้นะคะปัด ความเกล็ดใหญ่ออกอย่างนี้เลยมันจะได้เป็นแบบมันจะเหลือความเกล็ดเบาๆไว้นะคะเสร็จแล้วใช้สีอันนี้นะคะขาวมุกตรงนี้เป็นสีแบบสีทองทองหน่อยๆนะคะมาลงที่หัวตานะคะแล้วก็ลากลงไปที่ หัวตาล่างนิดนึงนะคะวันนี้ คือตาก็จะประมาณนี้หลังจากนี้ปั๊มจะ fast forward แล้วนะคะเพราะว่าถ้าจะมานั่งอธิบายพูดกันเนี่ยคือยาวนานมากค่ะปะ โอเคค่ะทุกคนปั๊มก็แต่งหน้าอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้เป็นลุคนี้นะคะมีความใส่ฝอมากนะคะแบบใส่ฝอชอบมากใครเป็นคนที่ชอบความใส่ฝอจริตฝอฝอแบบนี้ก็น่าจะปลื้มกันอยู่นะคะeyeshadow ถูกมาก40 บาทซื้อได้ที่ร้านคุณหน่อยนะคะบอกอีกทีลิงก์มีที่ description box เลื่อนลงไปอ่านปึ๊บปึ๊บปึ๊บคุณเจอว่าร้านคุณหน่อยลิงก์คลิกอะไรอย่างเงี้ยเรื่องตัวนี้นะคะงานใส่ฝอแบบนี้ชื่นชอบมากคือ40 บาทอะเอาจริงๆความ40 บาทมันแทบจะเราบางคนนะบางคนไม่ได้คาดหวังอะไรกับ40 บาทเลยแต่ว่าตัวนี้คือดี มากมากๆจริงๆคือแบบเป็นความแบบ pigment แน่นสีเกลี่ยง่ายติดทนค่อนข้างดีไหมไม่มี eye primer อันนี้ไม่มี eye primer เลยนะแต่สีชัดมาก shimmer ดี matte ดีอะไรเงี้ยแต่ก็มีความ fall out fall out ค่อนข้างเยอะฝุ่นเยอะต้องคอยปัดแต่ว่าฝุ่นที่มันกระจายลงที่ใบหน้าของเราอะนะคะมันไม่ได้เกาะหน้าบางตัวอายแชโดว์ตัวเหมือนแบบพอลงที่หน้าแล้วแม่งปัดเราไม่ไปใช้แป้งอะไรปัดก็ไม่ออกคือแบบเลอะเทอะไปหมดแต่อันนี้ไม่นะคะถือว่าค่อนข้างทำดีเลยเนี่ยเป็นสีแบบ ช่วงหนึ่งที่เขาฮิตกันเป็นความแบบน้ำตาลส้มอิฐอะไรอย่างเงี้ยคือสีสวยจริงๆสีแบบนี้เป็นสีที่ ใช้ได้ในทุกๆโอกาสเลยนะคะงานบุญงานบาปนักศึกษานักเรียนนักธุรกิจพนักงานออฟฟิศประกวดแต่งงาน ไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวคือมันเป็นสีที่คลุมโทนนะประมาณว่าคือเหมือนแบบมันมีความ neutral แบบเขาเรียกไงดีแบบเรียบๆใช้งานง่ายๆ 2-3 สีอะไรเงี้ยแต่ถ้าอยากแบบว่าเฮ้ยใส่ฝอก็ซัดฝั่งนี้ไปนะคะดีมาก40 บาทคือพูดเลยว่าอวยชอบจริงๆนะคะอันนี้คือแบบหยิบมาใช้เลยแบบ แน่นฝอมากคือมันก็ได้ลุคฝอๆแบบนี้นะคะแล้วก็ลุคนี้คือง่ายมาก easy มากก็ลองไป แต่งตาตามถ้าเกิดว่าซื้ออันนี้มาแล้วนะคะคือถ้าเกิดว่าใครเป็นคนหนังตามันเป็นคนแบบโอ้หนูกลัวว่ามันจะแบบตกร่องหลุดหาย eye primer นะคะ eye primer อะไรก็ได้ที่คุณมีหรือว่าคอนซีลเลอร์ก็ได้แต่ว่าปาแนะนำว่าควรจะเป็น eye primer มากกว่าเพราะว่าบางทีคอนซีลเลอร์มันมีความแบบเขาเรียกมีความเหมือนแบบเข้มข้นมากกว่า eye primer บางทีมันอาจจะทำให้เปลือกตาเราเป็นรอยพับได้ยังไงก็ควรแนะนำเป็น eye primer มากกว่านะคะโอเควันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นแบบลุคที่สวยมากไม่ได้แต่งลุคแบบนี้นานแล้วเนาะคือเหมาะกับเล็บมากคือช่วงนี้คือแต่งแบบเบาๆอ่ะเบาเกินไม่รู้จะเบาไปไหนพอมาแต่งความเป็นสายฝอรู้สึกแบบ inner จริตของเรามันแบบเฮ้ยมันมามันใช่มากอะไรเงี้ยซึ่ง love มากนะคะก็จะพยายามแต่งลุคสายฝอให้ดูบ่อยๆแต่ว่าคือมันยากมันไม่ได้ยากมันใช้เวลานานมันก็เลยขี้เกียจนะคะเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยก็อย่าลืมกด subscribe รวมถึงตามปาล์มในโซเชียลมีเดียด้านอื่นรีวิวจ้า By Pamalee8 ในแฟนเพจ Twitter แล้วก็ IG @Pamalee8 ด้วยนะคะวันนี้ลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย